สวัสดีวันรถติดนะครับ เมื่อคืนนะครับ ยันเช้าเลยฝนตกนะครับ รถก็ติดนะครับ ผมก็ชั่งใจอยู่ว่าจะรอรถเมล์หรือว่าจะเดินดีนะครับ ทีนี้ตัวช่วยในการตัดสินใจว่าเอ๊ะคุณจะจะเดินหรือว่าจะจะรอรถเมล์นะครับ ก็คือใช้ Google Map นะครับ ดูระยะทางนะครับว่ารถมันติดขนาดไหนแล้วก็ถ้าเดินเนี่ยมันกี่กิโลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ Google Map นะครับ เดี๋ยวให้ดูรถติดก่อนนี่ครับโอ้โหมันติดแรงหนาวเนี่ยโอเคอ่ะเราเปิด map มาเลยนะครับ ทีนี้ก็ search ที่ที่เราจะไปนะครับ ที่ทำงานผมมันอยู่ไม่ไกลมากไงไม่กี่ไม่กี่โลนะครับ ทีนี้ผมก็จะพิมพ์นะครับอ่าผมจะไปอาคารจัสมิน ผมเดินจากเอ่อให้ยาปากเกร็ดนะครับ ประมาณไม่กี่โลท่านไม่กี่โลนะครับ อ่า มันก็จะเด้งมาแล้วนะครับ ข้อมูลอยู่ตรงนี้อาคารจัสมิน ทีนี้ก็ไปเลยครับ เส้นทางไป ลองดูเส้นทางก่อน อ่า ทีนี้ครับ หน้าแรกมันจะไม่ใช่ตรงนี้ เราจะเลือกอันนี้ไว้ เลือกที่เป็นขับรถนะครับนี่เรามาดูขับรถ เห็นไหมครับว่ามันแดงเถือกแบบนี้เลยนะครับ แดงเถือกแบบนี้เลย แสดงว่า ผมควรจะเดินดีกว่านะครับ เพราะว่าจากตรงนี้ไปตรงนี้ มันไม่ขยับเลยครับ รถเมล์มันรถมันติดอะครับ มันไม่ขยับเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดู ถ้าเราเดินเนี่ย มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือขับรถนี่ประมาณสิบสี่นาทีครับห้าโล มันให้เราไปแบบทางลัดด้วยนะแบบเนี้ย แล้วก็ลองไปที่เดินครับ เดินตรงนี้ อ่า ลองเดินครับ มันบอกว่าสิบสามนาทีครับ ผมกดเริ่มเลยนะ
มุ่งไปทางทิศตะวันออกไปตามถนนกรุงเทพบางกรวย
นี่ไงระยะทางการเดินนะครับ
ถนนบางกรวยกรุงเทพเข้าสู่ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดเศษ
ประมาณโลกว่าๆครับอ่าได้อยู่
สิบเอ็ดส่วนหนึ่ง
ถ้าโลกว่าๆผมสู้ตายว่ะนะครับ ไม่อยากไปนั่งเหงาบนรถนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ดู อ๋อ ดูว่า เอ๊ะ เดินดีกว่าไหม ถ้ามันรถติดมากๆเดินดีกว่าไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นเคสของผมเนี่ย เดินดีกว่านะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะดูกลับไปกลับมาก็ตรงนี้นะครับ แบ็กกลับมาแล้วก็ลองดูครับ ขับมอไซค์ รถเมล์นะครับ มีแบบเครื่องบินด้วยตรงนี้นะฮะ อ่ะ โอเค ตัวช่วยในการตัดสินใจว่าคุณจะเดินหรือว่าคุณจะขับรถไปทำงานนะครับ ในช่วงรถติดดูให้ดีแล้วกันนะครับ โอเค ช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ ใครที่อยากจะ support นะครับ อยากจะสนับสนุนผมนะครับทำได้นะครับ แค่กดเข้าไปที่คอมเมนต์นะครับ หรือว่า description นะครับคำอธิบายนะครับ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู สมมติใครดู YouTube Short ผมอยู่นะครับ อ่า description อยู่ตรงนี้ สามจุดนะฮะ กดเข้าไป แล้วก็ไปที่คำอธิบายฮะปึ๊บ มันก็จะมี Affiliate นะครับ ที่ผมไปขอแจมกับเขานะครับ ได้ค่าอ่าค่าค่าคอมนะครับ ประมาณ ห้าบาท สิบ บาท ผมก็เอาหมดนะชั่วโมงนี้นะครับ ทุกคนเพื่อนๆก็ลองเลือกเลยนะครับ ผมจัดหมวดหมู่ไว้ให้หมดแล้วนะครับ มีทั้งสปอร์ต มีทั้งกีฬานะครับช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เต็มไปหมดเลย อย่างอันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปที่ ยู โอ บี YOLO แล้วกันนะครับ ใครที่อยากทำบัตรเครดิต นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะฮะ กดเข้าไป กดเปิดมาเลยนะครับ นี่มันก็จะมีข้อมูลให้เราลงรายละเอียดไว้นะครับ เพื่อนๆที่อยากจะสมัครบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็เงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็ทำได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็กรอกเลยครับ ชื่อ อีเมล นู่นนี่นั่นอาชีพนะครับ กรอกเสร็จนะครับ อ่านข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่านให้เรียบร้อยแล้วถ้าเราโอเคนะครับ เราก็กรอกข้อมูลแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขของเขานะฮะ แล้วก็กดตกลงนะครับ แค่นั้นเองครับ เขาก็จะส่งเรื่องไปที่ เจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับมา แล้วก็คุยรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็จะให้ใช้อะไรบ้างทำยังไงขั้นตอนอย่างไรนะฮะ แล้วก็ลองยื่นดูนะครับ ได้เขาก็จะบอกเราอีกทีนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดตามกัน บ๊ายบาย จุ๊บๆ
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ